ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง ผลบวก ผลต่างและผลคูณของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เหล่านี้ก็มาจากนะคะค่าของ sin a บวก b นะคะ sin a ลบ b cos a บวก b และ cos a ลบ b นะคะก็คือนำมาบวกแล้วก็ลบกันนะคะซึ่งทำให้ได้ความสัมพันธ์ดังนี้นะคะ ความสัมพันธ์ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ sin นะคะ a บวก b นะคะบวก sin a ลบ b นะคะอันนี้มีค่าเท่ากับ สอง sin a cos b นะคะความสัมพันธ์ที่สองก็คือ sin a บวก b ลบ sin a ลบ b นะคะอันนี้มีค่าเท่ากับ สอง cos a sin b นะคะความสัมพันธ์ที่สาม ก็คือ cos a บวก b นะคะบวก cos a ลบ b นะคะอันนี้มีค่าเท่ากับ สอง cos a cos b นะคะและความสัมพันธ์ที่สี่นะคะข้อนี้จะต่างจากเพื่อนนะคะก็คือ cos ของ a ลบ b นะคะลบด้วย cos ของ a บวก b นะคะมีค่าเท่ากับ สอง sin a sin b อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมข้อที่สี่เนี่ยมันถึงแตกต่างจากเพื่อนนะคะ อ่ะเรามาดูความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะคะ จากนะคะ sin a บวก b นะคะบวก sin a ลบ b นะคะะขออนุญาตเท่ากับด้านล่างนะคะอันนี้มีค่าเท่ากับ sin a บวก b ก็คือ sin a cos b นะคะ บวก cos a sin b วงเล็บปิดนะคะบวกด้วย sin a ลบ b ก็บวกนะคะวงเล็บเปิด sin a ลบ b ก็คือ sin ของ a อ่ะโทษทีนะคะ sin a ลบ b ก็คือ sin a cos b นะคะลบ cos a sin b นะคะ อ่ะ สองวงเล็บนี้บวกกันเนาะวิธีบวกก็คือให้ถอดวงเล็บออกนะคะ อ่าวิธีการถอดวงเล็บก็คือถ้าเครื่องหมายหน้าวงเล็บเป็นบวกนะให้นักเรียน สามารถถอดวงเล็บและเครื่องหมายคงเดิมได้เลยแต่ถ้าหน้าวงเล็บเป็นลบเนาะเมื่อถอดออกมาแล้วเครื่องหมายตัวที่อยู่ในวงเล็บที่เป็นลบนะคะจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ จากอันนี้ถอดออกก็จะได้ sin a cos b นะคะบวก cos a sin b อันนี้ก็ บวก sin a cos b นะคะลบ cos a sin b ทีนี้เราก็มาดูว่าตัวไหนที่สามารถบวกลบกันได้นะคะ เราก็นำตัวที่เหมือนกันมาบวกลบกันนะคะ เพราะฉะนั้น sin a cos b ก็บวกกับ sin a cos b นะคะหนึ่ง sin a cos b บวกหนึ่ง sin a cos b อันนี้ได้ ได้ สอง sin a cos b นะคะอ่ะต่อไป cos a sin b นะคะ ลบ cos a sin b อันนี้เป็นจำนวนตรงกันข้ามบวกกันเนาะ ก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้แค่สอง sin a cos b นะคะ ดังนั้น sin a บวก b บวก sin a ลบ b มีค่าเท่ากับสอง sin a cos b นะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อสองก็คือ sin a บวก b นะคะ ลบ sin a ลบ b นะคะ อันนี้ก็เท่ากับนะคะ ในวงเล็บ sin a บวก b ก็คือ sin a cos b นะคะ บวก cos a sin b อ่ะ เครื่องหมายลบค่ะ ก็ลบด้วยนะคะ sin a ลบ b ก็คือ sin a นะคะ cos b ลบ cos a sin b วงเล็บปิดนะคะอ่ะต่อไปก็ถอดวงเล็บออกนะคะ อันนี้เป็นบวกนะคะ ถอดมาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยได้ sin a cos b นะคะ บวก cos a sin b อ่ะ ต่อไปวงเล็บนี้ข้างหน้าเป็นลบนะ เปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้น sin a cos b จากบวกนะ เปลี่ยนเป็นลบ ก็เลยได้ลบ sin a cos b นะคะ ส่วนตัวนี้นะจากลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ ก็บวก cos a sin b นั่นเอง อ่ะ มาดูตัวไหนที่บวกลบกันได้บ้างนะคะ sin a cos b ลบ sin a cos b อันนี้หมดไปนะคะ เป็นศูนย์นะคะ ต่อไปหนึ่ง cos a sin b บวกหนึ่ง cos a sin b อันนี้ได้เท่ากับสอง cos a sin b นะคะ เพราะฉะนั้น sin a บวก b ลบ sin a ลบ b มีค่าเท่ากับสอง cos a sin b นะคะ ต่อไปความสัมพันธ์ที่สามนะคะ ก็คือ sin ของ อ่า ไม่ใช่ sin นะคะ cos ของ a บวก b นะคะ บวกกับ cos ของ a ลบ b cos ของ a บวก b มีค่าเท่ากับ cos a บวก b นะคะ ก็คือ cos a cos b นะคะ บวกเปลี่ยนเป็นลบนะคะ ก็ลบ sin a sin b ในวงเล็บปิดนะคะ บวกด้วย cos a ลบ b cos a ลบ b ก็คือ cos a cos b นะคะ ลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ ก็บวก sin a sin b วงเล็บปิดให้มันนะคะอ่ะต่อไปก็ถอดวงเล็บออกนะคะ ได้ cos a cos b ลบ sin a sin b อันนี้ก็บวก cos a cos b นะคะ บวก sin a sin b นะตัวไหนที่บวกลบกันได้บ้าง ตัวที่บวกลบกันได้ก็คือ cos a cos b นะคะ บวก cos a cos b หนึ่ง cos a cos b บวกหนึ่ง cos a cos b ได้ สอง cos a cos b นะคะ ต่อไป ลบ sin a sin b นะคะ บวก sin a sin b อันนี้จำนวนตรงกันข้ามกันบวกกันนะคะ เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้น cos a บวก b บวก cos a ลบ b มีค่าเท่ากับ สอง cos a cos b นะคะ และความสัมพันธ์ที่ สี่ ข้อสุดท้ายที่เขาบอกว่า cos a ลบ b นะคะ cos a ลบ b นะคะ ลบ cos a บวก b นะคะะมาดูว่าอันนี้มันเท่ากับ สอง sin a sin b จริงไหม สอง sin a sin b จริงไหมนะคะจากนะคะ cos a ลบ b นะคะ cos a ลบ b ก็คือ cos a cos b นะคะ บวก sin a sin b นะคะวงเล็บปิดนะคะ ลบด้วยวงเล็บเปิดนะคะ cos a บวก b ก็คือ cos a cos b นะคะ ลบ sin a sin b ลบ sin a sin b เท่ากับ อันนี้ถอดวงเล็บออกเนาะเป็นบวกนะคะ ได้ cos a cos b นะคะ บวก sin a sin b นะคะ บวก sin a sin b นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นข้างหน้าวงเล็บเป็นลบ ถอดออกเครื่องหมายตรงกันข้ามนะคะ ได้ลบ cos a cos b นะคะ ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ บวก sin a sin b นะคะอ่ะ cos a cos b ลบ cos a cos b ได้ศูนย์นะคะ ก็เหลือสอง หนึ่ง sin a sin b บวกหนึ่ง sin a sin b อันนี้ได้ สอง sin a sin b นั่นเองจบ อันนี้คือ สี่ ความสัมพันธ์ของ sin กับ cos นะคะอ่ะนอกจาก สี่ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ยังมีความสัมพันธ์อื่นๆอีกนะคะ อีก สี่ ความสัมพันธ์ก็คือ ความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะคะก็คือ sin a บวก sin b ก็เอา sin a บวก sin b นะคะ อันนี้มีค่าเท่ากับ สอง sin นะคะ a บวก b ทั้งหมดส่วนสองนะคะ คูณ cos a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองนั่นเองนะนี่คือความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อไปอันที่สองนะคะ ก็คือ sin a ลบ sin b นะคะ เป็นสูตรที่เป็นลบนั่นเอง sin a ลบ sin b มีค่าเท่ากับ สอง cos a บวก b ทั้งหมดส่วนสองนะคะ คูณ sin a บวก b ทั้งหมดส่วนสองนะคะ ไม่ใช่บวกนะคะ โทษที อ่า เป็น เอาใหม่เนาะ สูตรที่สองนะคะ คือ sin a ลบ sin b นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง cos a บวก b ทั้งหมดส่วนสองคูณ sin a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองนั่นเอง อันนี้คือความสัมพันธ์ที่สองนะคะ ต่อไปอันที่สามก็คือ cos a นะคะ บวก cos b cos a บวก cos b ก็คือ สอง cos a บวก b ทั้งหมดส่วนสองนะคะ คูณ cos a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่สาม cos บวกนั่นเอง และสุดท้ายแน่นอนนะคะ ก็ต้องเป็นสูตรของ cos a ลบ cos b ถูกไหมคะ อันนี้ได้ลบสอง sin a บวก b ทั้งหมดส่วนสองนะคะ คูณ sin a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองอ่ะทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะแปดความสัมพันธ์นะคะ เราสามารถนำไปบวกลบกันได้นะคะ นักเรียนก็ต้องจำสูตรทั้งหมดให้ได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงหาค่าของนะคะ สอง cos ห้าสิบห้า องศาคูณกับ cos ห้า องศานะคะ ลบ cos ห้าสิบ องศา ตรงนี้นักเรียนต้องดูว่าตรงไหนมันมีสูตรบ้างนะคะ ซึ่ง สอง cos ห้าสิบห้า คูณ cos ห้า องศาเนี่ย มันคือสูตรของ สอง cos a cos b ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จาก สอง cos a cos b นะคะ มันคือ มันเกิดจาก cos นะคะ a บวก b บวก cos a ลบ b ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้น สอง cos ห้าสิบห้า องศา คูณ cos ห้า องศา ก็คือ cos ของ ห้าสิบห้า องศานะคะ บวก ห้า องศาเนาะ บวกด้วย cos ของ ห้าสิบห้า องศา ลบ ห้า องศา ถูกไหมคะ อ่ะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือ สอง cos ห้าสิบห้า องศา คูณ cos ห้า องศา ลบด้วย cos ห้าสิบ องศา อันนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับสูตรเขานะคะ มันแยกออกมาต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เท่ากับครูขออนุญาตให้เท่ากับด้านล่างนะคะ สอง cos ห้าสิบห้า องศาเราหามาแล้วนะคะ คือ cos ห้าสิบห้า องศา บวก ห้า องศานะคะ บวกด้วย cos ห้าสิบห้า องศาเนาะ ลบ ห้า องศา ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็ปิดวงเล็บให้มันแล้วค่อยลบด้วย cos ห้าสิบ องศาอีกทีหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ cos ห้าสิบห้า บวก ห้า เป็น หกสิบ เนาะ ก็เลยได้ cos หกสิบ องศานะคะ บวก อันนี้ ห้าสิบห้า ลบ ห้า ก็เป็น cos ห้าสิบ องศานะ ห้าสิบห้า ลบ ห้า เหลือ ห้าสิบ นะคะ ลบด้วย cos ห้าสิบ องศาอีกทีหนึ่งอ่ะทีนี้ทุกตัวเนี่ยบวกลบกันเนาะเราสามารถถอดวงเล็บออกได้นะก็เลยเป็น cos หกสิบ องศานะคะบวก cos ห้าสิบ องศาเนาะลบด้วย cos ห้าสิบ องศา cos ห้าสิบ องศาลบ cos ห้าสิบ องศานี้เหลือศูนย์นะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ cos หกสิบ องศานะคะ ซึ่ง cos หกสิบ องศาก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน สอง นั่นเองอันนี้คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ <coughs> ตัวอย่างที่สองจงหาค่าของนะคะ ไซน์ห้าพายส่วนหกนะคะลบเซตา บวก ไซน์ห้าพายส่วนหกบวกเซตานะคะ ลบคอสเซตาอ่ะข้อนี้นะคะก็เป็นสูตรของ ไซน์ A นะคะบวก ไซน์ B นั่นเอง A คือห้าพายส่วนหกลบเซตาเนาะ B คือห้าพายส่วนหกบวกเซตานะคะส่วนคอสเซตาไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ก็ทำมันต่างหาก นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจากสูตร ไซน์ A บวก ไซน์ B เนาะ ไซน์ A บวก ไซน์ B ก็คือสอง ไซน์ A บวก B นะคะทั้งหมดส่วนสองคูณด้วย cos A ลบ B ทั้งหมดส่วนสองใช่ไหมดังนั้นนะคะ ไซน์ ห้าพายส่วนหกลบเซตา บวกกับ ไซน์ห้าพายส่วนหกนะคะบวกเซตา อันนี้ก็ มีค่าเท่ากับ สองใช่ไหมตามสูตรเลยนะคะ ไซน์ A บวก ไซน์ B นะคะมีค่าเท่ากับสอง ไซน์ ไซน์ A ของเราก็คือ ห้าพายส่วนหกลบเซตานะคะ บวก B B ของเราคือห้าพายส่วนหกบวกเซตานะคะทั้งหมดนี้ส่วนสอง โอเคเนาะอ่ะต่อไปค่ะ cos cos A ลบ B นะคะก็ cos ค่ะ วงเล็บนะคะ A คือห้าพายส่วนหก ลบเซตานะคะ ลบ B B คือห้าพายส่วนหกบวกเซตา นะคะทั้งหมดส่วนสองอันนี้คือสอง sin A บวก B ส่วนสองนะคะคูณ cos A ลบ B ส่วนสองโอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนก็ทำการ บวกลบมันนะคะอ่ะก็บวกลบมันนะคะก็ได้นะคะสอง sin บวกลบตัวนี้ก่อนนะคะ <coughs> เรียนดูนะคะ เอ่อลบเซตา อ่ะอย่าเพิ่งเอาห้าพายส่วนหกก่อน ห้าพายส่วนหกบวกห้าพายส่วนหก หนึ่ง ห้าพายส่วนหกบวกหนึ่ง ห้าพายส่วนหกเนาะก็เป็นสองใช่ไหม ห้าพายส่วนหกถูกไหมคะอ่ะต่อไปนะคะ ลบเซตาบวกเซตาอันนี้หมดไปนะคะเหลือศูนย์เพราะฉะนั้น ข้างบนก็จะเหลือสองคูณกับห้าพายส่วนหกเนาะทั้งหมดส่วนด้วยสองถูกไหมคะ ทั้งหมดส่วนด้วยสองนะคะ ต่อไป cos ค่ะ cos มาดูนะคะของ cos นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะหนึ่งอ่าโทษทีไม่ใช่นะคะ อันนี้ถอดวงเล็บออกเนาะได้เป็นห้าพายส่วนหกลบเซตานะคะส่วนอันนี้ข้างหน้าวงเล็บมันเป็นลบเนาะถอดวงเล็บออกนะคะห้าพายส่วนหกเนี่ยจะเป็นลบนะคะลบห้าพายส่วนหกอันนี้ก็ลบเซตา โอเคไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ห้าพายส่วนหกนะคะลบห้าพายส่วนหกอันนี้หมดไปเนาะ อ่ะต่อไปนะคะ ลบเซตาลบเซตาใช่ไหมลบหนึ่งเซตาลบหนึ่งเซตาก็เลยได้ลบสองเซตานะคะแล้วส่วนด้วยสองโอเคไหมอ่ะ ต่อไปนะคะตัวนี้นะสองกับตัวนี้ตัดทอนกันได้นะคะสอง หนึ่งเป็นสองนะคะ อันนี้ก็ตัดทอนกันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ สองไซน์ห้าพายส่วนหกนะคะคูณกับ cos ลบเซตา อ่ะต่อนะคะ อ่ะ สองไซน์ห้าพายส่วนหกก่อนนะคะ cos ของลบเซตาเนาะ cos ของจริงๆลบนะคะได้ cos เป็นบวกนะเพราะฉะนั้นก็เลยได้ cos เซตานั่นเอง นะคะได้ cos เซตา นะคะอันนี้คือ อ่าไซน์ห้าพายลบ ห้าพายส่วนหกลบเซตาบวกไซน์ห้าพายส่วนหกบวกเซตาเนาะแต่เรายังไม่ได้ทำลบ cos เซตานะคะ ดังนั้นดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ไซน์ห้าพายส่วนหกนะคะลบเซตาบวก ไซน์ห้าพายส่วนหกนะคะบวกเซตาเนาะ ลบด้วย cos เซตานะคะก็ได้เท่ากับซึ่งตัวนี้เราหามาแล้วคือสองไซน์ห้าพายส่วนหกคูณ cos เซตาถูกไหมคะ แล้วก็ลบด้วย cos เซตาอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปเราก็ทำการแทนค่าถูกไหมคะ ก็ได้สองก็คือสองนะคะไซน์ห้าพายส่วนหกไซน์ห้าพายส่วนหกมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเนาะคูณด้วย cos เซตานะคะลบ cos เซตา สองตัดทอนกันได้นะคะตัดทอนกันเหลือหนึ่งนะหนึ่งคูณ cos เซตาก็เลยได้ cos เซตานะคะลบ cos เซตา cos เซตาลบ cos เซตามีค่าเท่ากับศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบศูนย์นะคะ อ่านี่คือตัวอย่างข้อที่สองนั่นเอง